รัฐบาลคง VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ออีก หนึ่ง ปีค่ะ คาดว่าน่าจะช่วยกระเป๋าคนไทยให้สามารถรอดไปได้ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ขยายเวลาการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ที่อัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีก หนึ่ง ปีเต็ม โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าครม.ไม่อนุมัติ การเก็บภาษีจะต้องเด้งขึ้นไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะกระทบทั้งประชาชนและผู้ประกอบการในภาวะที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า การต่อเวลาแวตครั้งนี้เป็นการลดผลกระทบต่อประชาชน และช่วยรักษากำลังซื้อ เพราะตอนนี้ยังมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ถ้ารอรัฐบาลใหม่อาจจะมีช่องว่าง ทำให้แวตขึ้นไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ดังนั้นครม.จึงเลือกที่จะขยายเวลาออกไปก่อน เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจเดินต่อไปอย่างราบรื่น การคงแวตคงที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญในการพยุงเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในช่วงที่ไทยยังเจอแรงกดดันหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการแข็งค่าของเงินบาท ราคาสินค้าที่ผันผวน และความไม่แน่นอนจากเศรษฐกิจโลก การเก็บแวตที่ไม่เพิ่มขึ้น จึงช่วยลดภาระของประชาชนและผู้ประกอบการได้มากขึ้น นอกจากนี้ ครม.ยังทราบรายงานจากคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ทำไป ซึ่งผลการตรวจสอบชี้ว่าเป็นไปตามกรอบวินัยการคลัง และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมได้จริง นักเศรษฐศาสตร์มองว่าการต่อแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่การคงภาษี แต่คือการสร้างความมั่นใจให้ตลาดและผู้บริโภค ว่ารัฐบาลจะไม่เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายในช่วงที่เศรษฐกิจนั้นยังเปราะบาง ขณะเดียวกันก็ทำให้การใช้จ่ายของครัวเรือนยังคงหมุนเวียนต่อไปในระบบได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นจะอยู่กับเราไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ รวมถึงคงความมั่นใจให้กับเศรษฐกิจของไทยต่อไปอีกหนึ่งปีค่ะ